การแข่งขันฟุตบอลโลก FIFA ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมปี 1930 ที่อุรุกวัย ซึ่งฝรั่งเศสชนะเม็กซิโกด้วยคะแนน 4-1 ในครั้งนั้นมีเพียง 13 ประเทศเท่านั้นที่เข้าร่วมการแข่งขัน เนื่องจากมีจำนวนน้อยกว่า 16 ทีม มันจึงเป็นฟุตบอลโลกเพียงครั้งเดียวที่ไม่มีรอบคัดเลือกกษัตริย์คาโรที่ 2 แห่งโรมาเนียทรงเป็นแฟนบอลตัวยง พระองค์เร่งรัดเป็นการใหญ่เพื่อให้ทีมชาติของตัวเองได้เข้าแข่งขันฟุตบอลโลก FIFA ให้ได้ พระองค์เพิ่งครองราชย์ได้เพียง 35 วันก่อนการแข่งขันชิงชนะเลิศ และทรงเลือกผู้เล่นในทีมด้วยตัวเอง โดยส่งใบสมัครไปอย่างฉิวเฉียด 3 วันก่อนปิดรับสมัคร ปัญหาใหญ่ก็คือผู้เล่นที่เลือกมายังทำงานประจำอยู่ และบริษัทไม่ยอมให้พวกเขาลางานเป็นเวลา 3 เดือน โดยที่ยังได้รับค่าจ้าง พระองค์จึงต้องใช้เส้นสายของตัวเองสักหน่อยทำให้ทีมได้ขึ้นเรือเพื่อมุ่งหน้าไปอุรุกวัยในที่สุด ระหว่างทางมีการแวะพักหลายจุดเพื่อรับทีมฝรั่งเศส และจูริเม่ประธานของ FIFA ที่มีถ้วยรางวัลอยู่ในกระเป๋าเดินทาง จากนั้นก็แวะมารับทีมเบลเยียมและบราซิลต่อด้วย โดยเหตุที่ต้องไปด้วยกันก็เพื่อประหยัดเงิน ทีมยูโกสลาเวียต้องเดินทางโดยรถไฟถึง 3 วันไปยังท่าเรือมาเซ เดิมทีพวกเขาต้องแชร์เรือไปกับทีมอียิปต์แต่ต้องล้มเลิกไปเพราะสภาพอากาศเลวร้ายมาก ไม่สามารถเก็บตัวซ้อมบนเรือได้เลย แม้การเดินทางจะใช้เวลาประมาณ 15 วัน ถึงอย่างนั้น ทีมที่มาถึงส่วนใหญ่ก็ชนะนัดเปิดสนามกันหมด กรรมการในเกมสุดท้ายของฟุตบอลโลกครั้งแรกมาจากเบลเยียม เขาสวมแจ็คเก็ตเรียบหรูพร้อมผูกเนคไทและสวมกางเกงขี่ม้า ซึ่งค่อนข้างเป็นชุดดั้งเดิมที่มักใส่กันในการแข่งกีฬา เดิมทีแล้วถ้วยรางวัล FIFA มีชื่อว่าวิกตอรี่ มันเป็นรูปปั้นของไนกี้ เทพีแห่งชัยชนะของกรีก ทำจากเงินสเตอร์ลิงเคลือบทอง ซึ่งถือถ้วยเอาไว้เหนือหัว หลายปีต่อมาถ้วยรางวัลก็ถูกเปลี่ยนชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่จูริเม่ เขาเป็นประธานคนที่ 3 ของ FIFA ที่ทำให้ฟุตบอลเป็นกีฬาระดับโลก และเริ่มจัดฟุตบอลโลกขึ้น ถ้วยรางวัลนี้ถูกส่งต่อระหว่างผู้ชนะไปเรื่อยๆ จนถึงปี 1970 ในปีนั้นบราซิลคว้าชัยได้เป็นครั้งที่ 3 เลยได้เก็บมันเอาไว้ยาวๆ ในปี 1966 ถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกหายไป 7 วัน ปีนั้นการแข่งขันต้องถูกจัดขึ้นที่ประเทศอังกฤษ ถ้วยรางวัลถูกจัดแสดงอยู่ที่นิทรรศการสแตมในลอนดอน มีการรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง แต่ขโมยก็ทะลวงผ่านการป้องกันต่างๆ และฉวยเอาถ้วยไปได้ในวันที่ 2 ที่จัดแสดง คนทั้งประเทศออกตามหาถ้วยรางวัลกันในทันที ขโมยจึงเรียกค่าไถ่สูงมาก ทว่าในตอนที่ขโมยถูกจับ ถ้วยกลับไม่ได้อยู่กับเขา แต่แล้วสุนัขลูกผสมที่ชื่อว่าพิกเคิลก็เข้ามาเป็นฮีโร่ของเหตุการณ์ หลังเหตุการณ์1สัปดาห์ พิกเคิลได้สังเกตว่ามีบางอย่างถูกห่อไว้ในหนังสือพิมพ์อยู่ใต้รั้วที่สวนบ้านของมันทางตอนใต้ของลอนดอน สุนัขตัวน้อยพาเจ้าของที่ชื่อเดวิดคอร์เบตไปตรวจสอบ ในขณะที่เขาแกะหนังสือพิมพ์อย่างระมัดระวัง เดวิดก็รู้ในทันทีว่าถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกอยู่ในสวนของเขานี่เอง เมื่อตรวจสอบแล้วว่าเป็นของจริง พิกเคิลก็เลยโด่งดังไปทั่วโลกทันที ทำให้เจ้าของได้รับรางวัลเป็นเงิน ถ้าเทียบกับปัจจุบันก็กว่า 100,000 ดอลลาร์เลย ส่วนสุนัขก็ได้รางวัลเป็นอาหารสุนัขฟรีตลอดชีวิตหลายปีต่อมามีการสร้างถ้วยรางวัลใหม่โดยศิลปินชาวอิตาลี ซึ่งดีไซน์ของเขาได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นรูปปั้นนักกีฬา2คนชูโลกทองคำ 18 กะรัต และมีแถบมาลาไคอยู่ที่ฐาน นักวิทยาศาสตร์เสนอว่าลูกโลกต้องกลวงด้วย ไม่อย่างนั้นผู้ชนะคงชูถ้วยรางวัลไม่ได้แน่ๆ ไม่มีใครได้เห็นถ้วยรางวัลดั้งเดิมของจูริเม่อีกเลยตั้งแต่ปี 1983 สมาพันธ์ฟุตบอลบราซิลได้นำถ้วยรางวัลดั้งเดิมนี้มาจัดแสดงไว้ในสำนักงานของพวกเขา แต่แล้วขโมยกลุ่มหนึ่งก็ได้จัดการมัดตัวยามเอาไว้ แกะกรอบไม้และกล่องกระจกกันกระสุนออก แล้วชิงถ้วยรางวัลไปธนาคารแห่งรัฐริโอเดจาเนโรเสนอรางวัลก้อนโตเพื่อแลกกับการส่งคืนถ้วยรางวัลมาอย่างปลอดภัย แต่ก็ไม่มีใครส่งกลับมา สิ่งที่น่าเป็นไปได้ก็คือขโมยคงเอาถ้วยไปหลอมเป็นทองคำแท่งที่โรงหล่อสักแห่งเรียบร้อยแล้ว ระบบใบเหลืองและใบแดงถูกนำมาใช้ในฟุตบอลโลกปี 1970 ก่อนหน้านั้นกรรมการต้องเป็นคนไปบอกผู้เล่นว่าพวกเขาต้องออกจากสนาม แต่ในการแข่งขันที่ชิลี เคนแอสตัน กรรมการชื่อดังต้องการส่งผู้เล่นชาวอิตาลีคนหนึ่งออกนอกสนาม เพราะไปเตะผู้เล่นฝั่งชิลีเข้า ชาวอิตาลีไม่พูดภาษาอังกฤษเลย และกรรมการก็พูดภาษาอิตาลีไม่ได้ ผู้เล่นคนอื่นๆและยามประจำสนามจึงต้องมาลากผู้เล่นคนนั้นออกจากสนามแทน เกมต่อจากนั้นจึงรุนแรงมากๆ สมัยนั้นกรรมการไม่สามารถบอกให้ผู้เล่นรู้ว่าพวกเขาต้องออกจากสนามได้อย่างง่ายดาย เคนแอสตันเฝ้าคิดถึงเหตุการณ์ดังกล่าว แม้กระทั่งตอนที่เขากลับมาถึงบ้าน วันหนึ่งขณะขับรถ เขาก็สังเกตเห็นสัญญาณไฟจราจรและตัดสินใจนำระบบเดียวกันมาใช้ในสนาม ซึ่งก็ฮิตกันในทันที แต่กว่าจะถูกยอมรับให้เป็นกฎก็ใช้เวลาอีกสักพักเหมือนกัน ตามกฎของ FIFA ผู้เล่นที่เข้าร่วมฟุตบอลโลกจะสวมเสื้อที่มีหมายเลขตั้งแต่ 1 ถึง 23 แต่ผู้เล่นจากญี่ปุ่นไม่ค่อยตื่นเต้นนักกับการต้องสวมเสื้อหมายเลข 4 เนื่องจากมันพ้องเสียงกับคำว่าตายในภาษาของพวกเขา และถือเป็นเลขอัปมงคล ดังนั้นพวกเขาจึงต้องสุ่มกันในทีมว่าใครจะได้เลขนี้ไป การแข่งขันนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี 1974 ต้องล่าช้าไป 10 นาที ซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่พนักงานก่อสร้างที่สนามกีฬามิวนิกลืมติดตั้งธงไว้ตามมุมสนาม การแข่งขันแรกที่ไม่มีการทำประตูเลยเกิดขึ้นหลังจากที่มีฟุตบอลโลกครั้งแรกได้เกือบ 30 ปี เป็นนัดของอังกฤษและบราซิลคือ 0-0 ซึ่งนี่เป็นครั้งเดียวจริงๆที่บราซิลทำประตูไม่ได้เลย แต่ก็เป็นเพราะคู่แข่งของพวกเขามีเทคนิคการป้องกันที่ยอดเยี่ยมด้วยแหละ เกมที่ผู้เล่นได้รับใบเหลืองและใบแดงมากเป็นประวัติศาสตร์ก็คือที่เยอรมนีในปี 2006 ในการแข่งขันระหว่างโปรตุเกสกับฮอลแลนด์ กรรมการต้องแจกใบเหลืองทั้งหมด 16 ใบและใบแดงอีก 4 ใบ ใบเหลืองใบแรกถูกแจกหลังจากที่ผ่านไป 2 นาทีเท่านั้น ประธาน FIFA ไม่พอใจกับการตัดสินของกรรมการในตอนนั้น และบอกว่าเขานั่นแหละที่ควรได้ใบเหลือง ในช่วงกลางๆของเกมรอบก่อนชิงชนะเลิศระหว่างอังกฤษกับบราซิลในฟุตบอลโลกปี 1962 ที่ชิลี อยู่ๆสุนัขตัวหนึ่งก็วิ่งเข้ามาในสนาม กรรมการตัดสินใจหยุดเกม แต่ไม่มีใครจับลูกสุนัขได้เลย จิมมี่กรีฟกองหน้าของทีมอังกฤษผู้ชื่นชอบสุนัขเอามากๆ คลานลงไปหมอบกับพื้นเพื่อเรียกสุนัขตัวนี้ให้มาหา ฝูงชนส่งเสียงเชียร์กึกก้อง เจ้าสุนัขยอมให้กรีฟอุ้มขึ้นมา แล้วก็ยอมให้เขากอดมันด้วย ผู้เล่นชาวบราซิลชื่อเกอรินเชอร์รู้สึกทึ่งกับเหตุการณ์นี้มาก เขาจึงรับมันไปเลี้ยงทำให้กรีฟได้ฉายาว่ามือจับสุนัขของเกอรินเชอร์ กาตาร์เตรียมตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกฤดูหนาวครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เพราะประเทศเจ้าภาพอื่นๆจัดในช่วงฤดูร้อนทั้งหมด ครั้งนี้ต้องเป็นครั้งที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีมาแน่นอนไม่แปลกใจเลย เพราะสนามกีฬาทั้งหมดต้องเปิดเครื่องปรับอากาศให้ทั่ว ผู้ชนะจะได้เงินรางวัล 42 ล้านเหรียญสหรัฐ เมื่ออ้างอิงจากสถิติแล้ว ทีมที่มีโค้ชต่างชาติยังไม่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกเลย โค้ชของทีมที่ชนะทั้งหมดจนถึงตอนนี้เป็นคนสัญชาติเดียวกับทีมที่ชนะ ประเทศที่ชื่นชอบฟุตบอลมาก โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ คือหมู่เกาะโซโลมอน ผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะทางตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลียแห่งนี้ Google คำว่าฟุตบอลโลกมากที่สุด ผู้จัดการทีมชาวฝรั่งเศสแรมงดอแมเนกนำทีมฝรั่งเศสเข้าร่วมฟุตบอลโลกถึง 2 ครั้ง เขาเชื่อโหราศาสตร์มากๆ และเชื่อว่าราศีของผู้เล่นส่งผลต่อประสิทธิภาพการเล่น เขาไม่ไว้ใจผู้เล่นราศีพิจิกและสิงห์เพราะคิดว่าคนราศีนี้ชอบการโอ้อวด ดังนั้นผู้เล่นที่อยู่ในราศีนี้จึงไม่ค่อยได้ลงเล่นมากเท่าที่ควร